มีเราได้ไปเป็นส่วนร่วมในการเปิด
เธอรู้ไหมว่าหนูย้ายไปอยู่สยามบันเทิงแล้ว
แบบ2-3 วัน
เออตัวเลขออกจากนู้นไง
มีบ้างนะคะแล้วแต่ว่าบางวันเรารีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ทันแต่ถ้าวันไหนมีเวลาให้เขา
หนูย้ายมาจาก6 เดือนอีกอะ พี่นีไม่ค่อยเห็นพี่นี
ทำมานาน
นางแรมต่ำนางไม่รู้เลยแรมงง
ยังไงบ้างแฟนคลับเราทำให้
เออตอนนั้นก็เจอตอนนี้
ดีใจนะคะดีใจทุกอย่างที่แฟนคลับทำให้อะเพราะเรารู้สึกว่าเขาทำด้วยใจเขาแบบจริงๆเขาไม่ต้องมานั่ง
ย้ายว่าสยามก็ทีวีไทยมันปิดไปแล้ว แชร์แตก
อย่างนี้นะ
เฝ้าเราก็ได้แต่เขามานั่งรอเราตั้งแต่แบบห้างยังไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เสียสละเวลาให้เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ
ย้ายไปอยู่สยามบันเทิง พาไป เออหวังมันไม่ยอมพาไปมันบอกมันไกล
ก็ให้ใจเรามา
อย่างวันนี้มีข่าวอะไรเงี้ยเขาก็มาให้กำลังใจ
พี่นี พี่นีพาไปมั่งดิ
รู้สึก
ดีใจดีใจที่เขาแบบอยู่เคียงข้างตลอดอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบให้กำลังใจเราตลอด
แล้วเราต้องเราไปแล้วเขาใจนี่ไหมอะ เบอร์พี่นีเบอร์อะไรวะ
แล้ว วันนี้มีได้ค่อยๆไปมานี่เขานัดกันมาเอง
มีแต่เบอร์เก่า
นัดกันมาเองค่ะ
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างตอนเราอยู่บนเวที
จริงๆก็ดีใจนะทุกครั้งเวลาแฟนคลับมาเราก็จะรู้สึกแบบ
อะไรนะ ไม่แรง ไม่เอาหรอก
เหมือนเขาก็เติมกำลังใจให้เราจริงๆอ่ะเหมือนที่เราแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยพอเราเห็นป้ายไฟอะไรเราก็รู้สึกแบบ
194 ห้าอะไรนะ ไม่เอาอันนั้นน่ากลัว
มาแล้วถ้าวันไหนที่ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอ้าวทำไมไม่มาอะไรอย่างงี้ก็จะ
หนูมีแต่เบอร์เก่าหนูยิงไป
เสียเซลล์เหมือนกัน
คุณมีแต่โหลด
ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณ
เอาแล้วมาพวกเรามา
พี่นีนี่นะ
เออ
ไม่เตะบอลเหรอ เออเตะบอลกันเลยดีกว่ามา
ถาม
นายทวาร
ถึง ให้กูถามสกู๊ปแป๊บนึงได้ปะ
ทำไมอ่ะ
ถามถึงสกู๊ปนิดนึงแบบว่าวัยเด็กอะไรนะ
โอ้คือเขา